สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะในการเรียนวิชาภาษาไทยซึ่งวันนี้นะคะภาษาไทยของเรานะลูกจะเป็นการทบทวนนะคะซึ่งเรื่องที่ครูออยจะนำมาทบทวนเป็นสิ่งที่นักเรียนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอ่านหรือการฝึกเขียนนะคะเรามาดูกันเลยว่าวันนี้ครูออยนำเรื่องอะไรมาทบทวนค่ะมาเริ่มกันดูค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงพยัญชนะไทยซึ่งพยัญชนะไทยหลายคนงงนะลูกพอเจอคำว่าพยัญชนะนักเรียนงงทันทีเลยว่าครูออยกำลังพูดถึงอะไรแต่ถ้าหากครูออยบอกว่ากอไก่ไปจนถึงฮอนกฮูกนักเรียนจะเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้งได้เองเลยนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าเราเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกหรืออาจจะเขียนขอไข่คอควายต่างๆเนี่ย เจ้าตัวเหล่านี้แหละค่ะคือพยัญชนะไทยก่อนอื่นเลยครูออยมีคำถามพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวลูกมีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆมีทั้งหมดอยู่สี่สิบสี่ตัวก็คือตามตรงนี้เลยหลายคนท่องจำได้ขึ้นใจ และหลายคนสามารถเขียนได้ครบทั้งสี่สิบสี่ตัว เวลานะคะที่ครูออยเนี่ยจะให้นักเรียนฝึกเขียนครูออยจะไม่ให้เด็กๆเริ่มเขียนตั้งแต่กอไก่มาจนถึงฮอนกฮูกนะแต่ครูออยจะทำการสุ่มพยัญชนะขึ้นมาอาจจะหนึ่งตัวสองตัวสามตัวเรื่อยๆเพื่อให้นักเรียนได้ดูว่าพอเราไม่ต้องเรียงจากกอไก่แล้วสุดท้ายที่ฮอนกฮูกเนี่ยนักเรียนจะสามารถเขียนได้หรือไม่ บางคนเขียนซอโซ่ยังผิดเลยบางคนดอชดาตอประตักสับสนกันทอมุนโททอผู้เฒ่าหรือแม้กระทั่งชอคเชอนักเรียนยังเขียนผิดเพราะฉะนั้นนะคะถึงแม้ว่าเรื่องพยัญชนะไทยจะเป็นเรื่องที่เราเริ่มเรียนในระดับอนุบาลหลายคนการท่องจำเราฟังจนชินเราก็ท่องได้เหมือนเราฟังเพลงเราร้องเพลงลูกแต่พอเราลองมาเขียนจริงๆถ้าครูออยสุ่มให้เขียนหลายคนจะยังเขียนไม่ได้เพราะฉะนั้นฝากตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่าพยัญชนะไทยนั้นเราต้องรู้อะไรบ้างไปต่อกันเลยค่ะ สำหรับหน้าที่ของพยัญชนะนะคะ จะแบ่งออกเป็นสามข้อ เรามาเริ่มดูที่ข้อที่หนึ่งก่อน ข้อหนึ่งเป็นพยัญชนะต้น พยัญชนะต้นก็คือต้องอยู่ด้านหน้านะคะ โดยสามารถเป็นได้ทั้ง สี่สิบสี่ ตัวเลยนะลูก แต่ปัจจุบันนะคะ ยกเว้นขอขวดกับคอคนเอาไว้นะลูกนะ ซึ่งไม่มีการใช้แล้ว แต่ขอขวดกับคอคนเนี่ยก็ยังคงอยู่ในพยัญชนะไทย ซึ่งรวมกันแล้วมี สี่สิบสี่ ตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แก้ว คำว่าแก้วนักเรียนสะกดลูก กอ แอ วอ แก้ว ไม้โท แก้ว เด็กๆลองดูคำว่าแก้วค่ะ เห็นไหม ถึงแม้ว่าสระแอนะคะ จะพูดทีหลังพยัญชนะต้น แต่เวลาเขียนสระแอต้องเขียนไว้หน้าพยัญชนะต้น และถ้าหากครูออยถามว่าคำว่าแก้วพยัญชนะต้นคือตัวอะไร นักเรียนตอบได้ไหมลูก ตอบได้ไหมคะ คือตัวกอไก่ ถัดมาคือคำว่าดวง สะกดคำว่าดวงค่ะ ดอ อัว งอ ดวง เด็กๆดูคำว่าดวงลูก ดอเด็กเป็นพยัญชนะต้น ประสมกับสระอัว และมีตัวสะกดคืององู จึงทำให้รูปของสระอัวที่มีไม้หันอากาศด้านบนลดรูปออกไปนะคะ ถัดมาเอาอีกคำหนึ่งคำที่สามคือคำว่าไฟ ฟอไอไฟ ฟอฟันเป็นพยัญชนะต้น แต่สระไอไม้มลาย เวลาเขียนเราต้องเขียนไว้หน้าพยัญชนะต้นนะคะ จึงเป็นแบบนี้นะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ข้อที่หนึ่งของพยัญชนะคือเป็นพยัญชนะต้น เป็นได้ทั้ง สี่สิบสี่ ตัว แต่ปัจจุบันได้ยกเลิกหรือยกเลิกการใช้นะคะ คือตัวขอขวดกับตัวคอควายนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่สองนะคะ เป็นตัวสะกด ตัวสะกดก็คือจะต้องอยู่ด้านหลังตัวพยัญชนะต้นนะลูกนะ โดยพยัญชนะนะคะที่สามารถใช้เป็นตัวสะกดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สามสิบห้า ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีตัวไหนบ้าง ก็จะมีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอละคัง งองู จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ ลอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ แล้วก็ลอจุฬานะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเนน เนนคำนี้นะคะก็คือนักเรียนเห็นไหม การที่ไปบวชนะคะที่วัดนะลูกนะ นอเอ รอเนน ตัวสะกดนะคะเป็นรอเรือ แต่เราย้อนกลับไปดูที่พยัญชนะต้นก่อน มีนอเนนเป็นพยัญชนะต้น ซึ่งนอเนนเวลาอ่านออกเสียงก็คือเหมือนนอหนู และรอเรือที่เป็นตัวสะกดนะคะ อยู่ในมาตราอะไรลูก อยู่ในมาตรากลนะคะ เพราะว่ารอเรือเนี่ยเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ถัดมาคือคำว่าป้อน ปออนอปอน ไม้โทป้อน ป้อนมีปอปาเป็นพยัญชนะต้น ตามด้วยสระอ และมีตัวสะกดคือนอหนู นอกจากนี้มีวรรณยุกต์คือไม้โทนะคะ ถัดมาคือคำว่าวาน วออาลอวานนะลูกนะ แต่เวลาเราอ่านสะกดคำเราจะพูดว่าวออานอวาน เพราะลอจุฬาเป็นเสียงนอหนูอยู่ในมาตรากลนะคะ เรามาดูข้อที่สามกันต่อเลยค่ะ สำหรับข้อที่สามนะคะ พยัญชนะเป็นส่วนประกอบของสระ โดยจะมีสามตัว ได้แก่วอแหวน ยอยักษ์ แล้วก็ออ่าง เรามาเริ่มดูที่ตัววอแหวนกันก่อนนะคะ วอแหวนเป็นส่วนประกอบของสระอัวและสระอัว ยกตัวอย่างเช่น บออัวบัว สระอัวจะมีไม้หันอากาศกับวอแหวน เพราะฉะนั้นวอแหวนจึงเป็นส่วนหนึ่งหรือส่วนประกอบของสระนะคะ ถัดมาคือคำว่า มัว มออัว มัว เราไปดูที่ยอยักษ์ค่ะ ยอยักษ์จะเป็นส่วนประกอบของสระเอียและสระเอีย สระเอียจะมีสระอะตามหลังยอยักษ์ แต่สระเอียไม่มีนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเจีย จอเอียเจีย อันนี้คือสระเอียและมียอยักษ์เป็นส่วนประกอบหรือส่วนหนึ่ง ถัดมาคือตัวออ่างนะคะ ออ่างจะเป็นส่วนประกอบของสระอ สระเอ สระเอ สระเอือ แล้วก็สระเอือ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเลอะ ลอเออเลอะ คำว่าขอ ขออขอเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหน้าที่ของพยัญชนะหนึ่งเลยเป็นพยัญชนะต้น สองเป็นตัวสะกด และสามนะคะเป็นส่วนประกอบของสระ และเด็กๆอย่าลืมนะลูกว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว อย่าลืมไปฝึกเขียนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูออยเนี่ยเวลาเข้าไปสอนภาษาไทยในห้องเรียน จะสุ่มให้นักเรียนเขียนพยัญชนะ โดยไม่ได้เรียงจากกอไก่ไปจนถึงฮอนกฮูก ครูออยจะสุ่มขึ้นมาเด็กๆต้องเขียนให้ได้นะลูกนะสำหรับกิจกรรมท้ายคลิปวันนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด สิบ ข้อ ให้นักเรียนนะลูกเขียนคำตอบนะคะ ลงในกระดาษหรือสมุดที่นักเรียนมีอยู่ที่บ้าน อย่าลืมเขียนชื่อ เขียนชั้น เขียนเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วส่งมาพร้อมกับการส่งเอกสารของเรานะลูกนะ โดยนักเรียนสามารถดูโจทย์ของกิจกรรมท้ายคลิปก็คืออันนี้เลย ผู้ปกครองสามารถแคปหน้าจอนะคะ หรือว่าจะหยุดคลิปของครูออยเอาไว้เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมทำกิจกรรมก่อนนะลูกเนาะ เรามาเริ่มดูกันเลย สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ คือคำว่าล้าง ลออางอลาง ไม้โทล้าง จากนั้นครูออยถามว่าลอลิงทำหน้าที่เป็นอะไร ลอลิง เพราะฉะนั้นเป็นพยัญชนะต้น นักเรียนก็จะเขียนว่าพยัญชนะต้นลงไปนะคะ จากนั้นคำที่สองคำว่าเลือด ลอเอือดอเลือด และครูออยถามว่าออ่างทำหน้าที่เป็นอะไร ออ่างในคำว่าเลือดเป็นอะไรลูก ระหว่างพยัญชนะต้น ตัวสะกดหรือว่าส่วนประกอบของสระ นักเรียนคิดว่าอะไรคะ เป็นส่วนประกอบของสระก็คือสระอนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่สามคำว่าแฝด ฟอแอดอแฝด ดอเด็กทำหน้าที่เป็นอะไร ฟอแอดอแฝด ดอเด็กอยู่หลังสุดเลย เพราะฉะนั้นเป็นตัวสะกด ซึ่งการตอบคำถามนะคะ จะเป็นการฝึกอ่านคำและดูว่าคำแต่ละอย่างที่ครูออยยกมาถามเนี่ย เขาทำหน้าที่เป็นอะไร อาจจะเป็นพยัญชนะต้น เป็นตัวสะกดหรือเป็นส่วนประกอบของสระนะคะ คำตอบมีให้เลือกสามตัวเลือกคือ หนึ่ง เป็นพยัญชนะต้น สอง เป็นตัวสะกด และสาม เป็นส่วนประกอบของสระนะคะ และอย่าลืมนะว่าเราต้องเขียนใส่กระดาษหรือสมุดที่มีอยู่ที่บ้าน ทำการเขียนชื่อ เขียนชั้น เขียนเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมาได้เลยนะคะ มีสิบข้อเด็กๆทำให้ได้สิบคะแนนเลยนะลูก แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ